สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านนะครับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับมาพบกันในช่วงเช้าๆของวันพฤหัสบดีนะฮะที่ 22 นะครับก็เหลืออีก กี่วันนะครับเหลืออีก 7-8 วันนะครับกว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกนะครับก็ยังมีเวลานะครับที่จะมา นำเสนอแชร์ข้อมูลสูตรต่างๆให้กับสมาชิกนะครับ
อันนี้แบบ
ก็วันนี้ ช่องคนค้นเลขทำเลขด้วยใจบายแอดกุ้งก็จะ นำเสนอในส่วนของ
หนึ่งหรือสาม
เด่น10หน่วยบนสูตรที่1นะครับเด่น10หน่วยบนสูตรที่1นะครับ ก่อนอื่นนะครับช่องขอฝากคำเตือนนะครับ ช่องนี้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ช่องนี้ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายอื่นใดทุกชนิดนะฮะข้อมูลในช่องนะครับใช้เป็นแนวทางให้ท่านเลือกซื้อเลือกลงทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเช่นกันนะครับ มาดูกันนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะฮะเรา ได้ในส่วนของ คู่โต๊ดบนไปแล้วนะครับคู่โต๊ดบนนะฮะ คู่โต๊ดบนเราได้13 14 23 24นะครับงวดที่แล้วคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เขียนไว้ให้ก่อนนะครับ คู่โต๊ดบนนะครับ
รถเข้าไหม อืม
นะครับนี่คือคู่โต๊ดบนที่เราทำได้ในคลิป ที่แล้วนะครับทำได้ในคลิปที่แล้วนะฮะ มา ดูกันนะครับในส่วนของ เด่น10หน่วยบนนะครับเด่น10หน่วยบนนะฮะ เด่น10หน่วยบนสูตรที่1กันนะครับ สูตรก็คือใช้ หลักแสนบวกกัน2ครั้งบวกหลักหมื่น1ครั้งนะฮะบวกหลัก10บน1ครั้งบวก หลัก10ล่าง1ครั้งบวก หลักหน่วยล่าง1ครั้งผลได้เท่าไหร่นะครับออกมานะฮะ บวก1แต้มนะครับแล้วก็บวก1แต้มนะครับ ใน วันนี้นะครับก็จะได้คือ8บวก8บวก0บวก2นะครับบวก1บวก9นะครับ8บวก8ได้6นะฮะ6บวก0ได้6 6บวก2ได้8นะครับ8บวก1ได้9 9บวก9ได้18ใช้เลข8นะครับ นำ8มาเพิ่ม1แต้มเป็น9 9เพิ่ม1แต้มเป็น10ก็คือใช้เลข0นะครับได้890นะฮะ เลข9เข้ามาที่หลัก10บนนะครับ นะฮะ ต่องวดต่อมานะครับ 3บวก3บวก8บวก9บวก1บวก5นะครับ3บวก3เป็น6นะครับ6บวก8เป็น4 4บวก9เป็น3นะครับ ผมขออนุญาตอ่านแต่เฉพาะตัวเลขหลักหน่วยเลยนะครับ เป็น9เอาใหม่นะฮะ6 3บวก3เป็น6นะครับ6บวก8เป็น4 4บวก9เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก5เป็น9นะครับ9เพิ่ม1แต้มเป็น10ใช้เลข0นะครับ0เพิ่ม1แต้มเป็น1นะครับ ผลออก307นะฮะเลข0เข้ามาที่หลัก10นะครับ นะฮะขออนุญาตยาวลากพาร์ทไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ มาดูกันในงวดนี้เลยนะครับนี่นะฮะ งวดที่ผ่านมานะครับ7บวก7บวก1นะครับบวก1บวก2บวก9 7บวก7เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก9เป็น7นะครับ7เพิ่ม1แต้มเป็น8 8เพิ่ม1แต้มเป็น9นะครับแต่งวดนี้นะครับงวดนี้ หลัก10หน่วยบนนะครับสูตรนี้ หลุดมาเข้าหลักร้อยนะครับเนี่ยหลุดมาเข้าหลักร้อยนะครับ ผมลงไว้ตรงนี้นะครับ นะฮะสูตรนี้หลุดมาเข้าหลักร้อยนะฮะนะครับงวดก่อนนี้เข้าหลักร้อยกับหลัก หน่วยนะครับเข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยงวดที่ผ่านมานั้นเข้าไปที่หลักร้อยเลยนะครับ นะฮะ ก็ถ้าเป็นเด่นบนก็ถือว่าเข้าแต่ถ้าเกิดว่าเราปักหลัก10หน่วยบนนะครับก็จะหลุดนะฮะหลุดเข้าหลักร้อยอ่ะมาดูใน งวดนี้กันนะครับมาดูในงวดนี้กันนะครับ5บวก5บวก5บวก2บวก7บวก0 5บวก5ได้0 0บวก5ได้5 5บวก2ได้7นะฮะ7บวก7ได้4นะครับ ได้4เพิ่ม1แต้มเป็น5เพิ่ม1แต้มเป็น6ครับ เด่น10หน่วยบนในสูตรนี้นะครับ เด่น10หน่วยบนสูตรที่1นะครับสูตรที่1นะครับ ผมจะมีหลายสูตรนะผมจะให้ สมาชิกได้ดูกันทุกๆสูตรเลยนะครับ สูตรนี้ได้4 5 6นะครับ4 5 6นะฮะก็ ไปชนตัวไหนครับไปชนคู่โต๊ดของเราคือตัวนี้นะครับนี่ ครับชนคู่โต๊ดของเราคือเลข4นะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดู10หน่วยบนในสูตรที่2กันนะครับสูตรแรกเราได้4 5 6นะฮะ4 5 6เดี๋ยวเรามาดู สูตรที่2นะครับดูที่นะฮะว่า10หน่วยบนสูตรที่1นี้จะหลุดเข้าหลักร้อยอีกหรือไม่นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับหมายถึงว่าจะเข้าแล้วจะเข้าหลัก10หน่วยหรือไม่นะฮะมาดูกันนะครับในวันที่1นะครับ มาดู10หน่วยบนสูตรที่2นะครับ10หน่วยบนสูตรที่2กันเลยนะครับ10หน่วยบนสูตรที่2นั้นจะใช้หลักแสนนะครับนะฮะสูตรนี้อย่างที่ผมแจ้งนะครับสูตรนี้แอดมินหลายท่านใช้กัน หลายท่านนะครับนะครับ สูตรก็คือแสนบวก4คงที่เพิ่ม1แต้มเพิ่ม1แต้มเพิ่ม1แต้มนะครับมาดูในงวดแรกนะครับนี่นะครับ แสนคือเลข2นะครับบวก4คงที่2บวก4ได้6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับผลออกมาคือ8เข้าหลักหน่วยนะครับมี6แถมมาหลักร้อยด้วยนะฮะ นะครับงวดต่อมาครับ8หลักแสนบวก4คงที่8บวก4ได้12ใช้เลข2ครับ2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5นะครับ นะฮะ5เข้าหลักหน่วยนะครับมี3แถมมาด้วยหลักร้อยนะครับ งวดต่อมาครับ แสนคือ3นะครับ3บวก4ได้7นะครับ7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น0นะครับงวดนี้ได้10หน่วยมาเลยนะครับ10หน่วยมาเลยนะฮะนี่นะครับ เห็นไหมฮะ7กับ0มา07นะครับอ่ะผมขออนุญาตพาร์ทยาวมาเลยนะครับลองไปคำนวณย้อนหลังกันดูได้นะครับ มาดูงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก่อนนะครับ แสน หลักคือ7 7หลักแสนนะครับบวก4คงที่7บวก4ได้11ใช้เลข1นะครับ1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4นะครับ สูตรนี้นะครับหลัก ที่ เลข2เข้าไปนั้นก็คือหลัก10นะครับเลข7นี่ผมวงผิดนะผมวงผิดนะครับก็เข้าเลขนี้ครับเลขนี้คือเลข2นะฮะ2เข้าไปที่หลัก10บนนะครับหลัก10บนนะฮะ นะครับ สูตรนี้สูตรแรกนะครับสูตรแรก7เราไปเข้าหลักร้อยนะฮะ นะครับแล้วสูตรที่2เนี่ย2มาเข้าหลัก10นะครับมาดูกันในงวดนี้นะครับ นะฮะ5หลักแสนบวก4คงที่5บวก4นะครับเป็น9 9เพิ่ม1เป็น0นะครับ0เพิ่ม1เป็น1 1เพิ่ม1เป็น2นะครับ ใน2สูตรนี้นะครับ ในสูตรนี้นะครับสูตรที่2นะฮะสูตรที่2 10หน่วยบนสูตรที่2ได้9012 9012นะครับเดี๋ยวเราจะมาจับคู่โต๊ดกันนะครับจับคู่โต๊ดกัน นะฮะ แต่ตัวนี้จะเป็นอันนี้จับจากเลขวิ่งนะครับ คู่โต๊ดบน อันนี้จาก10หน่วยบน2สูตร นะครับ จาก10หน่วยบน2สูตรนะฮะ ผมขออนุญาต เน้นๆให้กับสมาชิกหน่อยนะครับ นะครับ คู่โต๊ดบนจากเลขวิ่ง1สูตรนะครับ1ชุดนะฮะ1ชุดนะฮะแล้วก็10หน่วยบนจาก คู่โต๊ดจาก10หน่วยบนอีก1ชุดนะครับชุดนี้จะได้ อันนี้เป็นคู่โต๊ดนะฮะเราวางแบบไหนก็ได้นะครับ1 1 2 3 4นะครับ4 9นะครับ4 0 4 1 4 2นะครับ นะฮะ59นะครับ50 51 52นะครับต่อมาก็เป็น69นะครับ60นะครับ61นะฮะแล้วก็62นะครับ อันนี้จะเป็น ชุดเต็มนะครับชุดเต็มคู่โต๊ะชุดเต็มเลยนะครับเราก็จะมีชนกันที่ตัวนี้นะครับ ชนกันที่ตัว2ตัวนะครับ ผมขออนุญาตจะเน้นๆให้นิดนึง นี่ครับผมให้มองไปที่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าไปชนเลขวิ่งของเรานะฮะไปชนเลขวิ่งของเรานะครับ จะมาจะเข้าหรือไม่อย่างไรนะครับ นะฮะ14 24 41 42นะครับคู่โต๊ดบนจากเลขวิ่งนะครับอันนี้นะฮะ จากเลขวิ่งนะครับอันนี้เป็นคู่โต๊ดบนจาก10หน่วยบน2สูตรประกบกันนะครับ นะฮะก็ได้แล้วนะครับในส่วนของ ชุดเด่นของเรานะครับ14 24นะครับนี่ชนกันแล้วนะครับชนกันแล้วนะฮะ ก็ฝากไว้ให้สมาชิกพิจารณานะครับนะฮะใน คลิปหน้านะครับคลิปหน้า ผมจะเอาเด่นปักหลักมาให้ท่านสมาชิกได้ชมนะครับนะฮะ เด่นปักหลักนะครับให้สมาชิกได้ชมกันนะครับตอนนี้ก็ได้คู่ตัวบน2ชุดมาแล้วครับให้สมาชิกได้พิจารณากันนะครับ ว่าจะมาหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วตัวไหนเด่นตัวไหนลองสมาชิกชอบตัวไหนลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับนะฮะก็ ขอบพระคุณสมาชิก FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามให้กดไลค์ให้นะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ในคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปหน้าไอ้กุ้งจะนำเลขปักหลักนะครับ มาฝากให้กับสมาชิกนะครับ กดติดตามกันไว้นะครับ ท่านสมาชิกที่เข้ามาดูใหม่นะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ เพราะว่า สำหรับคลิปนี้แอดกุ้งขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ